ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่เกมเศรษฐีนะครับ สอนแฮก อะไรล่ะแจ็คพอต สอนแฮกแจ็คพอตนะครับ จะมีประมาณ 10,000 เพชรแล้วก็ 10 ล้านทองนะครับ 700 500 300 เพชรก็มีนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับวันนี้ เพราะว่าต้อง มีข้อแม้ครับ channel ของผม มีแค่ประมาณ7คนเอง ผมอยากให้มีประมาณ 20 ครับ 20 subscribe ผมถึงจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวครับมาดูกัน ดูมาหนึ่ง ช่างมัน2เพชรกูมาก็ได้เว้ย โทษเดี๋ยวดูดีครับ งาน 5,000 ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ700ก็มีครับอะไรก็มีตี แล้วแต่ดวงครับจะได้ไม่ได้ผมนี่ไม่ได้ครับ <laughs> ไงก็ ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อตามคลิปใหม่นะครับ ให้ถึง 20 เดือนนะถึงจะมาสอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อตามคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Never let go.